สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตัวใหม่กันเลยเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยเจ้าอุซปหรือก๊อตกัปตันหรือก๊อตอุซปนั่นเอง เขาเป็นพลแม่นปืนประจำกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและเป็นลูกเรือคนที่ 3 ของกลุ่ม โอเคอย่ารอช้าเรามาเริ่มเลยดีกว่าผมก็จะทำการอัปเกรดก่อนเลยผมได้ฟาร์มตัว EVO มาเรียบร้อยแล้วอ้าวไม่กดไม่ติดครับเนี่ยอ๋อติดแล้ว โอเคใช้ ก็ drop ยากอยู่นะ นี่ไงมาแล้วก๊อตกัปตันเจ้าอุซป โอเคเราไปดูความสามารถเจ้าก๊อตอุซป ในด่านกันเลยดีกว่าว่าเอฟเฟกต์และการโจมตีของเขาเป็นยังไงกัน ไปดูกันเลยดีกว่าครับไปกัน ค่าลงของเจ้าก๊อตกัปตันจะอยู่ที่600นะครับโอเควางตรงนี้เลย วางไปการโจมตีก็จะเป็นการยิงหนังสติ๊กออกไปข้างหน้านะครับ รูปทรงกลวยขนาดเล็กเป็น AOE ด้วย damage เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 150.36 ระยะ 20 แล้วก็ speed ในการโจมตี 3.6 second โอเคเรามา Death Star ดาวกระจายแห่งความตายนะครับในการอัพขั้นต่อไป จะได้ระยะบวก 5 ความเร็วในการโจมตีก็ลบ 0.3 แล้วก็ damage บวก 91 ไปขั้นต่อไปก็ นี่ไง Death Star ดอกไม้พิษแห่งความตาย เฮ้ยใช่เหรอ นะครับพ่นพิษออกมาสวยงาม damage จะอยู่ที่ 322.2 ระยะจะอยู่ที่ 35อ๋ออัปเกรดต่อ อันนี้อะไรนะ Stink Star ดาวเหม็นอัพเลย ไม่มีดาวเหม็นจะอยู่ที่พื้นครับ Stink Star ดาวเหม็น <laughs> damage อยู่ที่ 545ครับอันนี้ผมอัพเป็นเลเวล 80 แล้วนะทุกคน เป็นไงครับสวยไหม ถือว่าโอเคนะนี่ขั้นต่อไป damage อยู่ที่ 64 674 Bamboo Star ดาวไม้ไผ่ดาวกระจายไม้ไผ่เหรอใช่ไหม แล้วเราก็อัพ max ไป damage สูงสุดอยู่ที่ 823 นะครับระยะ 70 ถือว่าไกลเลยโจมตี 5.1 วินาที ถือว่าเป็นตัวโจมตีพื้นที่ไกลที่สุดในตอนนี้เลยนะก็ว่าได้นะ ถ้าโจมตีแอร์ก็จะเป็นมีฮอกแต่แอร์จะโจมตีทั้งตัวแอร์ทั้งตัวพื้นเลยนี่ อุซปจะโจมตีได้แค่ตัวที่อยู่บนพื้น เป็นไงครับสำหรับเจ้า God อุซป skill สุดอลังการของเขา สวยเลยใช่ไหมล่ะ โจมตีไกลอีกต่างหาก เป็นไงครับ เดี๋ยวผมก็จะแถมไปด้วยเจ้าบากี้ 3 ดาวที่มาใน patch มาพร้อมกับอุซปเลยนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า ไป โอเค เรามาลงตัวกันเลยดีกว่านะครับ เราก็จะลงเจ้าบากี้เดอะคราวโอเค ค่าลงเริ่มต้นอยู่ที่ 400 ลงไปเลย การโจมตีก็จะเป็นการยื่นมือของเขาออกไปโจมตีข้างหน้าเป็นเป้าหมายเดียวนะครับรัศมีรอบตัว damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ 24 ระยะ 12 โจมตีทุก 2.5 วินาที เราจะอัปเกรดขั้นต่อไป อัปเกรดขั้นต่อไปเวลาในการโจมตีก็จะลดลง damage บวกอีก 7 เราจะอัพขั้นต่อไปเลยนะครับ 450 จัดไป damage ไปเป็น 31 ระยะ 12 โจมตี 2.2 วินาที การโจมตีก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นการยื่นมือออกไปข้างหน้าอีกเช่นเคย โอเค เราจะเปลี่ยนไปอีกขั้นนึงเลย 570 หรือถ้าโจมตีเหมือนเดิม damage 40 ระยะ 12 2.2 วินาทีเท่าเดิม นี่เราจะเปลี่ยนเป็นปืนใหญ่บาร์กี้แล้วในการอัปเกรดขั้นต่อไป โอเค อัปเกรดเลย ระยะก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 26 damage 50 ส่วนโจมตีก็จะเพิ่มมานิดหน่อยเป็น 2.5 วินาที จะเป็นการยิงกระสุนปืนใหญ่ของบากี้ กระสุนปืนใหญ่บากี้นั่นเองน่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อัปเกรดขั้นสุดท้าย max ชึบระยะก็จะเป็นการโจมตี AOE กรวยเล็กเส้นทางเส้นตรง damage ก็จะอยู่ที่ 58 ระยะ 36 2.7 วินาทีต่อ การยิงแต่ละครั้งของเจ้าบากี้กระสุนบากี้โอเค ผมก็จะลง ลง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 ก็ชิรึบลง up up damage ค่อนข้างน้อยนะครับ ตัว 3 ดาว น่าจะเป็นตัวมาใหม่นะ ผมเพิ่งเคยเห็น ใช่ไหมเจ้าบากี้ นี่เป็นไง ยิงปืนใหญ่กระสุนบากี้ up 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 เป็นไงครับ สวยไหมครับเจ้าบาเก้ นี่ดูกระสุนเขาชื่อผมมีสัญลักษณ์ของบากี้ด้วยนะ ไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย เก็บรายละเอียดได้ดี มันก็ตัวละคร 3 ดาวนะ <laughs> โอเค เป็นไงครับเจ้าบากี้ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย